เมื่อฉันไม่เคยมาที่ลาวใต้เลย
นี้เป็นครั้งแรกที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวครั้งแรกจริง
ครั้งแรกที่ข้ามพรมแดนไปประเทศลาว และความจริงที่ยังไม่มีใครเปิดเผย
อันตรายชิบหาย
แตกแตกแตก
สามพันบาทสามพันแลกแลกเงิน
สามพันใครจะโอนใครจะ
ทุกอย่างมีให้แกจบที่หน้าพรมแดนแลกเงินฝากรถหรือว่าบัตรข้ามพรมแดนมีหมด
แต่มาตึก
แต่ไม่ตึกครับผม
อ๋อเราเดินไปทางนี้เลยเนาะ
ครับผมแต่
ได้เท่าไหร่สามพัน
สามพันมันได้ร้านเก้าเจ็ด
เขาเอาเราแค่ยี่สิบบาท
อ่าโอเคหยุดถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์เรื่องตังค์ให้ครบ
ฉันแลกไปสามพันน่ะ
โอ้ยรวยเลย
แกควรทำแบบฉันเพราะคุ้มกว่า
เฮ้ยมีอุโมงค์ด้วยเหรอเฮ้ยไม่เคยเห็นเลย
มึงตื่นเต้นกับเรื่องแค่นี้นะ
ที่เดินข้ามอุโมงค์ปุ๊บเราจะออกไป
แต่มันก็เท่ดีนะเอ้ยฉันชอบ
อันนี้เคยเคยไปเคยไปลาวครั้งแรกใช่ไหม
ลูกน้องฉันก็ไม่เคยไปเละ
มันบ่งบอกเลยว่าคนลาวชอบเล่น Red Alert ครับ
ลาวเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนเวียดนามนะแต่มีนิสัยแบ๊วเหมือนคนไทย
อันนี้เป็นฝั่งลาวนะครับครับผมขอบคุณครับเอาไปเหมือนกันเหรอโอเค
เอาแหละแค่ข้ามมาก็เหมือนย้ายเซิร์ฟแล้วนะเตรียมตัวพบกับความบันเทิง
อันนี้เท่าไหร่นะร้อยสองร้อยห้าสิบ
โดยที่ร้านที่ร้านมอเตอร์ไซค์เลย
อ่า ลองส่งไปส่งที่เช่ามอเตอร์ไซค์เลย
และทำไมอยากเสียตังค์เยอะแกก็ต้องไปแบบฉันเนี่ยอ่ะหารกับชาวบ้านมึงดูลังเพียบและนี่คือปากเซแคว้นจำปาสักภาคใต้ของสปปลาวนั่นเองฉันเอารถมาไม่ได้ต้องใช้มอไซค์
อุ้ยรถ ตกอยู่ที่เวฟสตาร์อยู่สองร้อยกว่าบาท
แค่คิดก็สยอง
เราก็จะออกเดินทางกันน่าถึงประมาณเย็นๆสวัสดีครับครั้งแรกที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวครั้งแรกจริงๆใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้แต่เดี๋ยว
มองแม่หนูมองแม่
แวะหาอะไรกินกลางทางไป
จากปากเซไปปากซองใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงฉันก็มีวงมีแวะของฉันบ้างอะนะ
สี่สิบนาทีให้ดูนี่คือ พี ที ที ที่ลาวครับไปต่อนี้อ้าวเหี้ยแน่นกว่าเดิมอีก
เพียงหนึ่งชั่วโมงอากาศเปลี่ยน
ไม่น่าเชื่อว่าผมขับมาได้ไกลขนาดนี้แต่ตอนนี้อากาศเย็นไหมเย็น <laughs> ไป let's go เมืองปากซ่องนะครับก็อีกสองนาทียังไม่จองโรงแรมเดี๋ยว
เมื่อฉันจะเข้าไปดูโรงแรม
เข้าไปเจอเลยรู้ไหมเจอรูปศพตั้งพร้อมอาหารไหว้รูปศพตั้งอยู่เป็นเรือนไทยใครจะกล้าเข้าวะ
และพีเพอร์คนลาวก็ส่งให้ฉันชื่อปากซองภูเทวดา
อ่า เอฟ ซี ส่งมาบอก พี เอ เค เอส ปากซอง
เขาบอกว่าที่นี่ชัวร์แกจะไม่เจอกุ๊กกู
เอเจอแล้วแปดร้อยห้าสิบเมตรเฮ้ย
เมื่อพระอาทิตย์ตกดินอีหนูเจอหลุมบอกฉันด้วยนำเลยถ้าแกจีบสาวลาวแกต้องมีทักษะการเออไปบ้านเธอเพราะถนนบ้านเธอนั้นไม่เหมือนกันแผนที่หรือ map ตอนนี้ไม่มีผลนั่นนะแกเห็นบนเขาไหม map หายดูจากถนนแกต้องใช้เออ map ของดาวอังคารอ่ะแกดูอ่ะหลุม ฉันสารภาพว่าฉันไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลย
ก็บอกให้มานี่ อันนี้คืนเท่าไหร่
อ่าแปดร้อยรวมอาหารเช้าค่ะ
แปดร้อยบาทเหรอ
ลาวใต้มันแน่นอน
สองเตียงครับ
ตกถ้า zipline จะลงจากนี่ไปประมาณสิบสองกิโลและถ้าพี่จะไปน้ำตกที่แบบยังไม่ได้เปิด
อ่าเอาสวยๆเลยอ่ะ
มากอ่ะ ใช่
ฉันไม่สนับสนุนให้แกท่องเที่ยวแบบไม่มีแบบแผนนะนะเพราะบางสถานที่มันอันตรายเกินไปสำหรับนักท่องเที่ยว ดังนั้นดูฉันเป็นตัวอย่าง
สัมผัสได้อันนี้ ไม่ไม่มีเนาะ
มึงกลัวมึงก็บอกทำเป็นลุ้น และทีวีแบบรุ่นคลาสสิกเลยโอ้โหและนี่คือหมูกระทะลาว หัวละร้อยสามสิบ
เอาไว้หลอกล่อเด็กอืมไว้ล่อเด็กพวกเด็กดื้อ
เหมือนหมูกระทะสมัยก่อนบ้านเรา
ผมจะบอกว่านี่คือร้านหมูกระทะแบบ culture แบบ original เลย นะฮะ ก็ที่นี่เปิดเพลงเป็นเพลงแบบเพลงอีสานบ้านเรานะครับเป็นอีสานอินดี้ที่นี่มีพวงนมหมู ให้กินกับหมูกระทะแล้วดูเนื้อดูเนื้อหมูนี่ คือถ้าอยู่ไทยอ่ะเราจะไม่ได้กินนะ
อากาศยี่สิบองศากับหมูกระทะและก็เบียร์ลาวโอ้ย
จิ้มน้ำจิ้มถั่ว
นมหมูจะเด้งๆหอมๆหน่อยนะ
ตามด้วยเบียร์ลาวโคตรดี
และฉันก็เจอพวกเจ้าถิ่นเนี่ยมาขิงฉันแกดูดิ
กินกันขนาดนี้เลยเหรอบังอีกบังอีก หนาวมาก อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
และจิโกลาวโคตรน่ารัก
โอ้ขอบคุณขอบใจครับผม
อยู่ดังประเทศลาวนะครับ
อ๋อปูดังที่ลาวอ่าบุรีลาว
พี่อายย่างว่าแบบ
ไหน ยางยางอ๋อยางไป อ่ะอันนี้ไอ้หยังครับ ไข่
ใครลูก
ไข่
ใครลูกใครเป็ด
ไข่เป็ด
มันคือยี่ห้ออะไรบาโต๊ดเหรอ
โอ้ คนลาวเอ่อคนลาวมักแบบไหน
คนลาวบ่มักนี่
คนลาวมักมักบ่หรือบ่มัก
กับนี่ นี่มักนี่
อ่ะแดงแดง
เออเดี๋ยว
เมื่อแกกลับมาถึงโรงแรมตอนประมาณเออห้าทุ่มใช่ feel มันจะอารมณ์เหมือนอย่างเงี้ยแหละเออรีบรีบมึงรีบเข้าห้องเลย และเมนูนี้เออที่โรงแรมไอ้ภูเทวดาเนี่ยดังมาก
กินข้าวเช้ากันก่อนนะครับ มันชื่อปลาอะไรหนู สเตเจียนที่นี่ก็เรียกสเตเจียนเลยเหรอ ที่ไทยไม่มีอ่ะ
หน้าตามันดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยว่ะเมนูมันดูเมทัลมาก
อุ้ย อันอันเส้นนี้อะไรอ่ะ
เส้นดำ
เส้นดำ อันนี้เต้าหู้
อ๋ออันนี้มัน
มันฝรั่งเหรอ
และนี่คือเมนูที่เข้าที่สุดแล้วโอ้โหกับเพลงล็อกเนี่ยอะดนตรีมา
อุ้ย
และนี่คือหม้อไฟปลาสเตเจียน
ใครที่มาพักที่นี่ส่วนใหญ่ต้องกินนะครับ
ฉันบอกได้คำเดียวแกกำลังกินปลาที่เหมือนเคี้ยวกระดูกอะกรุบกรุบ
อยู่ที่ สิบเก้าองศา อ่า หนึ่งชั่วโมง
หลังจากนี้เอาเท่าที่พวกแกไหวนะเว้ย
เดี๋ยวรอบที่แล้วเรามาทางนี้ครับมาจากทางนี้รอบนี้เราต้องไปทางนู้น
ลาวกับพม่าการใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยสำคัญกับพวกเขามากๆเลยนะ ใครที่ขำฉันนะพวกแกบาปอ่ะมึงขำอ่ะมึงบาปอ่ะ เฮ้ย การขี่มอไซค์เที่ยวที่ลาวใต้ค่อนข้างปลอดภัยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีสิบล้อมาเบียดเราแล้วก็เลนถนนสำคัญ ยามเช้าสิบเก้าองศาและถนนที่ทำให้แกเหมือนวิ่งอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์
อุ้ยหนาว
ฉันกำลังไปน้ำตกเถื่อน
เรามีภารกิจพาทุกคนไปเปิดแมปใหม่ที่คนไทย ไม่เคยหรือว่าไม่ค่อยมีใครไป
อ๋อสวัสดีครับ อันนี้ขายอะไรอ่ะกับข้าวเหรอ
ข้าวทุกอย่าง
อ๋อ อืมข้างในนี่อะไรไร่กาแฟเหรอ
ไม่มีช่องไหนพาแกมาทิศนี้แน่นอน
ก่อคนดังเลย
อ่า
เขากำลังจะเข้างานกันนะครับ คนแน่นเลยแล้วเจอ people
โอเคครับ เออ ครับ ครับอีกไกลเลย เจอกัน
และฉันต้องแวะทักพีเพอร์ลาวตลอดทาง
อันนี้เรามาถึงประมาณครึ่งทางแล้วครับ ก็พอดีสะดุดตากับดอกไม้ อยากจะขโมยสักดอกสองดอก
มิจฉาชีพที่จริงใจ
ร้านเฝอ แล้วก็อีกประมาณตอนนี้สิบโล ห้าไม่เกินห้าสิบมือสั่นหมดแล้ว
เฟอที่ลาวจะจืดกว่าเวียดนามนะให้แกเติม
หนู ตรงนี้มันแถวไหนอะบ้านห้วยก้อรอบสิบปีของผม
คนที่นี่ยังไม่ค่อยรู้จักน้ำตกนี้เลยอ่ะและฉันไปทำไม
โอเคตอนนี้ก็กำลังเดินทางอีกสิบนาทีถึงแล้วครับ
ตอนนี้แผนที่ในแมปหายหมดแล้วแกอย่าทำตามนะเว้ย
อินเทอร์เน็ตนะครับเวลาเรามาที่ลาวเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเปิดแล้วก็คำนวณเอาว่าใกล้ๆค่อยกลับมาเปิดเน็ตอีกรอบหนึ่งนี่คือบรรยากาศก่อนถึงหนองเทือมครับ
และมึงดูทางเข้าน้ำตกสิ กูถามมึงคำเดียวทำไมมึงไม่ไปที่ที่เอ่อช่องอื่นเข้าไปกันนะที่มันเป็นที่ท่องเที่ยวอ่ะมึงไปไหน
โอ้โหหลุม คือหลุมแบบ ไอ้เหี้ยมอเตอร์คอร์สสัตว์
แกว่าฉัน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 ขี่ข้ามได้ใช่ไหม
ทุกคน ผมเพิ่งหัดขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วต้องมาผ่านสมรภูมิมอเตอร์ครอส
ทุกคนครับ คือใน location ระหว่างทางนะก็จะเป็นดอกดาวเรืองใช่ไหมดาวเรืองนะเป็นทุ่งดอกดาวเรืองยาวๆเข้าไปครับมีอีแตนบ้างมีชาวนาบ้างมีอ่าคนสวนบ้างไอ้สัตว์เอ้ยซ้ายหรือขวาป้ายไม่มีด้วย ตกตัดเพื่อนไปทางมองไหนครับ น้ำตกน้ำตก ทางนี้เนาะ อ่ะน้ำตกน้ำตกขวาบอกเนี่ย
มึงเข้าใจกูหรือยัง
ใจ ตกอ้อยอ้อยอ้อย
ฉันเลยต้องตามไอ้คนสวนสองคนเนี่ยให้ทันเข้าใจไหม
โอ้โหขับไปไหนวะเนี่ย
ไอ้อันคนสวนเขาขับทุกวันเขาเลยผ่านไปได้แล้วมึงเป็นใครมึงจะไปผ่านถนนเส้นนี้อันหยุดหยุดเพื่อนหยุด ใช่ ฉันกระแทกพื้นแรงมาก และฉันก็วูบไปเลยอ่ะ ฉันเลยเตือนพวกแกไงว่าอย่าทำอะไรพิเรนพิเรนถ้าไม่มีแผน
ผมจะบอกทุกคนว่า หมวกกันน็อกแม่งโคตรสำคัญเลย คือเมื่อกี้อะตอนผมลงอะหน้าผมมาฟาดแล้ว แต่หมวกกันน็อกแม่ง save ไว้อย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย เถื่อนพอไหม
ตอนนี้ฉันปวดระบมไปทั้งแขน
เฮ้ยทำไมมันสะบัดอย่างเงี้ยเชี่ยใบบุ๊ก
หนังสือเดินทางอุปกรณ์ต่างๆไปหมด
โอ้นี่กระเป๋ามือถือ อุปกรณ์ดูดิ นี่สวย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลำธารอยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหม
พอเข้ามาลึกก็ไม่มีใครบอกทางฉันแล้วอ่ะต้องเสี่ยงเอาอ่ะซ้ายขวา ฉันถามหน่อยเป็นแกแกจะกลับไปหาหมอในเมืองหรือแกจะไปต่อไม่ทันแล้ว
ล้างตัวก่อนแล้วกัน
และมึงดูชาวบ้านเขากำลังซักผ้าแล้วมึงไปล้างตัวที่ต้นน้ำความเก่งจะใจเป็นเออช่างแม่
เฮ้ย ไม่ลึกเหรอนะ ลึกนะ
นี่คือตัวอย่างของเออสิ่งที่เรียกว่าภาระใช่ภาระสังคม เพื่อนเอ้ยจริงๆพวกเราควรยอมแพ้ใช่ปะวะ
แล้วมึงดูข้างหน้า ได้ได้ยินเสียงน้ำปะ เสียงน้ำดังมากครับ
พวกแกเชื่อไหมว่าน้ำตาฉันไหลอ่ะ
เชี่ย
ฉันทำได้ยังไงวะ นี่คือน้ำตกที่ฉันปักหมุดว่าน้ำตกเถื่อนเมื่อแกวิ่งตามเสียงน้ำไหลแกจะพบกับสิ่งนี้
เรา ขี่รถมาเป็นระยะเวลาที่ไกลมาก เพื่อมาเจอกับบ้านหลังหนึ่ง
และนี่คือรางวัลที่เรามา พวกแกรู้ไหม ทำไมฉันถึงยอมให้กับประเทศลาว ไม่ใช่เพราะผับบาร์หรือผู้หญิง แต่ลาวคือบ้านอีกหลังหนึ่ง ก่อนที่มันจะเปิดตัวฉันขอตั้งชื่อให้มันว่าน้ำตกเถื่อน